สวัสดีครับก็แล้วกันนะครับนะ วันนี้จะสอนวิเอ้ยไม่ใช่ดิ วันนี้นะครับจะมาพาชมบ้านของเพื่อนคนหนึ่งนะเป็นเพื่อนคนอังกฤษนะเขาชื่อว่า Roland นะ เกอร์ Gervin อ่านไม่ออกนะ ก็ รู้จักเขานะก็คือว่าก็เลยขอเล่นแบบ multiplayer นะ โอเคครับผมได้ปรับว่าตัวใหญ่หรือไม่ตัวใหญ่นะ เอาผมก็ได้เปลี่ยน skin แล้วนะพาชมบ้านเลยครับ เข้าไปครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ บ้านผมชอบตรงบันไดเนี่ยครับ เขาทำได้สวยมากครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเคครับ ทำแบบนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวสายเดี๋ยวถอดเรื่องนะ เอ้ยอ่ะออกถอดแล้วนะ ถอดสายมาแล้วนะครับ แม่ดูนะ บ้านเขาสวยมากเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเข้าที่ประตูกันบ้าง โอเคครับ เข้าไปเลยครับ เข้ามาเลยครับ โอเคครับ อือหือสวยมากครับ สวยมาก อ่านะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยครับ อืมเตเตเทเทมเทมเทม เทมเทมเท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 กุลกกุลกุลก พองดีลองหาพองดี โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย